ทักทายเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เหนือใต้อีสานนี่ค่ะเพื่อนๆ ยายฤทธิ์เอามาให้เบิ่ง นี่ป่ามันอยู่ข้างบ้านยายฤทธิ์ ขนาดแดด แดด แดดแล้วเด้ช่วย เพิ่นอยู่เช้าๆ พุ้นนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือเพิ่นบ่ได้ลำบากเด้ค่ะ เป็นวิถีชีวิตของชาวสวนบ้านๆ เฮา อันใดเฮ็ดแล้วมีความสุขเด้อ โอ้ย เพิ่นมันเพิ่นมัก มีแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเพิ่นจึง อันนั้นถ้าได้มีงานเฮ็ดเนี่ย เพิ่นพากันดีใจหมั่นเฮ็ดหมั่นทำค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่หยัง ใส่ปุ๋ยเสียหญ้ามาแต่เช้า แต่เช้า แต่เช้าแต่แซวพุ้นค่ะ เที่ยงเพิ่นก็พักกินข้าว เพิ่นก็เฮ็ดต่อจนบ่าย 5-6 โมงเพิ่นจั่งสิเข้าบ้าน ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบ 4 โมงแลงแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่เพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ เฮ็ดอย่างมีความสุขเด้อค่ะ เพิ่นบ่บ่นบ่ท้อ ยามมื้อเช้านี่มาก่อนยายฤทธิ์อีก มาแต่ 6 โมงพุ้นแหม ยายฤทธิ์ก็ตื่นบ่ทัน นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ให้เห็นแบบชีวิตบ้านๆ เฮา เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็มีความสุข เฮ็ดด้วยใจ ทำด้วยใจ เพิ่นบ่ได้คิดว่าอันนี้คืองานลำบาก อันนั้นคืองานลำบาก มีให้เฮ็ดเนี่ย เพิ่นเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด เพิ่นดีใจ เพิ่นย้านแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะ คือความอดทนของคนภาคอีสาน เฮ็ดหยังก็อดทน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดด้วยแรงกายแรงใจ เฮ็ดด้วยความจริงใจ คนอีสานเฮานะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ยายฤทธิ์ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากับพ่อใหญ่คือกัน ตอนยายฤทธิ์เฮ็ดบ่มีผู้ใดถ่ายให้ดอก เพราะยายฤทธิ์เฮ็ดกับพ่อใหญ่สองคน มีช่วงนี้แน่ จึงได้มีโทรศัพท์ ช่วงนั้นก็โอ้ย คือกันล่ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เฮ็ดไปทำไปเนาะ แต่มันก็งามงาม มันสำปะหลังเพิ่นก็งามงาม สมที่เพิ่นเฮ็ดคักแน่อยู่ค่ะ ใส่ปุ๋ยฉีดยาแต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ใส่ปุ๋ยฉีดยาแต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนี้เล็งให้เห็นความอดทน เนี่ย เพิ่นเป็นคนรวยเด้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ เพิ่นเป็นคนรวย นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นภูมิใจที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ภูมิใจที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำเนาะ เฮาก็ดีใจนำเพิ่น ที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่รับชมจบเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่รับชมจบค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ สวัสดี